สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอู่สมศักดิ์เจริญทรัพย์ครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเจ้า ที ที นะครับ Ford New Holland นะครับ ที ที สามจุดห้าศูนย์ Plus นะครับ นี่ครับ โอ้ใสสวยมากเลยครับ นะครับเบิ่งครับ แถวบ้านผมก็มีแต่รถขายสีส้มนะครับ รถขายนี่ครับ บ่ค่อยเห็นนะครับ บ่ค่อยเห็นนะครับ แต่ว่าไถสาดีแห้งนะครับ แต่ว่าอยากเป็นคู่แน่นะครับเบิ่งตาจะผ่านหน้าเขาหลายนะครับเนี่ย แต่ก็ คือหน้ามันบ่เรียบนะครับ บางทีมันก็เป็นหล่องนะครับเป็นหล่อง หล่องรถเกี่ยวนะครับ มันอาจจะทำให้ผ่านหน้ามันเขาหลายนะครับ ที ที สามจุดห้าศูนย์ Plus นะครับ แต่ว่าแล่นเร็วนะครับ เร็วกว่า รถไถคูโบต้านะครับเดี๋ยวสิไปลองไปถามเบิ่งว่าเพิ่นเขาเพิ่นใส่เกียร์ใดในการไถนะครับ นะครับ หญ้าหลายแห้งนะครับ เออหญ้าหวายประมาณเอาไปต้มเฮ็ดยาได้เลยบ่นี่หากมันเนี่ย <laughs> หนาแห้ง อันนี้ก็เป็นหาง ผมว่าหางยี่ห้ออหย่างนะครับ ลูซีรี น่าเป็นหางของนิวฮอนแลนด์นะครับ สติ๊กเกอร์มันแปลกๆนะครับ ก็บ่ได้สกรีนมาครับ หางเค ๆไม่เคยเห็นนะครับ เคยเห็นแต่ ซี เอ็ม ที ตัวใหญ่แห้งนะครับ ไถไถเกียร์อะไรครับ
เกียร์หนึ่งให้หนึ่งครับ
เกียร์หนึ่งให้หนึ่งบอก แปดคูณแปดซัตเทิล ใหญ่ดีครับ ติดตักน้ำครับมั่งครับ มีขา มีขาติดใบมีด ตักนะครับตักหนา เพิ่นน่าจะประกอบ กิจการเสริมนะครับ ว่ามีติดอุปกรณ์เสริมนำนะครับ สื่อขี้ย่างหรือเปล่า รถคันใหญ่สิติดตักก็สบายนะครับมันบ่แพ้รถนะครับ ก็คือรถหน่อยนะครับ รถหน่อยติดตักนี่แพ้นะครับแพ้เผาแพ้หยังไปนะครับอันนี้มันเป็นคานแข็งนะครับ เอิ้นว่าคานแข็งนะครับ คานแบบ เพลาตรงนะครับ บ่แม่นเพลา แบบเพลาตั้งคือพวกรถสีส้มนะครับ เพลาตรง เพลาเปิดนะครับ อันนี้ครับ ผมว่าเขาว่าลงต้มบ่ได้ผมก็ว่าแล้วแต่นะครับผมว่าลงได้หมดล่ะครับ แต่ว่าขึ้นมาก็ต้องล้างนะครับ พวกเพลาตั้งระบบปิดลงต้มขึ้นมาบ่ล้างก็รั่วคือกันนะครับ มันแล้วแต่คนดูแลล่ะครับการใช้รถนะครับ บ่ได้เกี่ยวกับยี่ห้อนะครับ แต่ของผมรถ ไถของยูโรแท็กนะครับ ผมก็ยังใช้ฮอดเท่าซุมื้อนี้นะครับ ก็บ่เห็นเป็นหยัง แล้วแต่คนใช้นะครับเว้ากันยากนะครับอุปกรณ์พวกนี้นะครับ คนรู้จักใช้รู้จักเบิ่งนะครับจั่งใดมันก็ทนนะครับ แต่ตอนนี้มันเคลียร์รากหญ้าหวายออกอยู่ครับ หนาแรงครับนี่ ดึกระเบิดลงบ่แตกนะครับนี่ ถิ่มระเบิดลงนี่บ่แตก หนาคักครับ ผมว่าถ้ารถ น้อยไถนี่ครับ บ่เข้าซ้ำนะครับนี่ อยากจะให้เบิ่งนะครับ อันนี้พานค่อนข้างหนักนะครับ ว่าสะไปเลยนะครับ ติดอีกแล้วพ่อใหญ่
อิหยัง
<laughs> ติดอีกเหรอ กะแม่นปลดอันนั้นออกแม่นแม่นมันสิดีอยู่บ่ ไอ้
ดีอยู่ดินทรายมันบ่เป็นหยังดอกแต่ว่า
โตโตซอขี้ดินน่ะนะ
เฮ็ดเพื่อดินทาม
แม่นเฮาเฮากะ กลับกลับมันขึ้นเทิงก่อนเนาะ บ่ให้หญ้ามันติดนะ หญ้าหนาแฮง
มันติดแต่ตัวหน้าเนาะ
นี่หม้องนี้แล้วหนากว่าหมู่เนาะ นี่ครับ
มันบ่ไถมันบ่ให้แล่นรถช้าในคอมัน
<laughs>
มันแล่นไปเร็ว
นี่ครับ หญ้าหวาย ขายากนะครับหญ้าหวายนี่ เวลาน้ำมากก็บ่มีเพราะน้ำบกจักมาแต่ไส <laughs> นะครับมันเป็นหัวนะครับ กำจัดยากครับหญ้าแบบนี้ เป็นหัวคือหัวคานะครับคาหน่อยนะครับ นี่รถใหญ่ซื้อนะครับนี่มันไถได้อะ แต่รถหน่อยนะครับโอ้ย ผมว่าผ่านกิ่งไปเลยนะครับ อันนี้เพิ่นก็ไถหนึ่งให้นะครับ อยากแล่นเร็วแน่นะครับ <laughs> กันแล่นช้าก็สิใจขาดเนาะปะเนี่ยเนาะ โลซีพอดี <laughs> โลซีน่าจะได้รอบ ดีก็ดีแล้วครับ อย่าหลายครับ ห้ามนะครับห้ามแล้ว ลบไปเลยนะครับ ว่ามีเด้งขึ้นนะครับ